คือว่ายาวแถวบ่าวยาว
คือไป
สั้นๆแน่
ไอ้เนี่ยเป็นยังไงคือบ่ใส่
อืม กลางก็บ่ได้ออกเลย
บ่ยาวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
อืม
โอเค
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีว่าบ่าวยาว มานั่ง อ่าอยู่เรือนน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้น้องเพิ่นบ่อยู่แหละพี่น้องน้องเพิ่นไปเบิ่งบานประตู หรือว่า มงกบหรือว่าจั่งใดพี่น้องกับบ่บุญเนาะ อ่าพอดีว่าบ่ยาว ซื้อกับข้าวกับน้ำมาพี่น้องเอ้ยให้ทาง สร้างเพิ่นน่ะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางป้าใจบุญ ใจดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นเงินที่ อ่าซื้อไม้ซื้อตอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจกมาซื้อกับข้าวกับน้ำเลี้ยงทางสร้างเพิ่นนำเนาะเพิ่นสิได้กินข้าวกับข้าวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่ยาวว่าสิต้มไก่เพิ่นกินยามมันเสียเวลาเวลาเนาะพี่น้องเนาะเราบ่มีเวลาเวลาปานนั้น อ่าก็เลย ซื้อปิ้งปลาหรือว่ากับข้าวสุกมากินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ ทางสร้างเพิ่นเนาะ อ่าก็สิได้กินกับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ยบ่ยาวซื้อเครื่องตำมาเนาะพี่น้อง เอา พี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่า เพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นกำลัง อ่าตอกไม้เป็นเนาะพี่น้อง อยู่เทิงพู้นตึมต่ำตึมต่ำอยู่อยากขึ้นไปนำเพิ่นเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วบัดนี้เนาะ เริ่มปูแล้ว วงกบ พี่น้องเอ้ยมาเรียบร้อยเนาะ อ่า สบายดีทั้งอ้ายสร้างเด้อเนาะ
เดี๋ยวโอเคจ้ะ
อ่าเด้อ โอ้ เฮ็ดงามๆเด้อเนาะ เฮ็ดงามเฮ็ดงามๆคือเรือน คือเจ้าของเรือนเพิ่นนั่นเด้อ <laughs> เอาเดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวเที่ยงนะอ้ายเด้อ
เลย
เดี๋ยวจักหน่อยเราจึงถ้าทางน้องนางเพิ่นมาก่อน จั่ง กินข้าวสามัคคีกันจักบาทก่อนกับสร้างเพิ่น
เลย
<laughs> เอ้อกำลังปู ถ้าถ้าได้มีหยังกินแล้วบ่มีแล้วบ่มื้อนี้ มีแนวกินแล้วบ่
ยัง
ยังบ่จักเนาะ <laughs> เอ้อ
ยังบ่ฮู้ยังบ่
ยังทันรู้จักหน่อยก่อนเนาะ
เลย
อ่ากำลังปูไปเป็นพี่น้องก็ยังนิดนึงเนาะ ตัดงามบัดนี้
ต่อกันแล้ว
เมื่อตอน
อืมคักๆๆพี่น้องเอ้ย
ตุกต่อได้แต่แปน บ่พอแล้วแปนปูนี่เลย
เอ้ตรงกลมก็เอ็นดิตรงกลม
น้ำนั่นแหละเพราะไปตัวจะถูกจะแฟนอันแฟนกี่ก็เยอะ มันแฟนไล่
จักเพิ่นเว้าไปซังเนาะพี่น้องเว้าแต่ภาษาเพิ่น จักว่าเพิ่นล่าเราจัก
ว้าวยานบ่พอแฟนตัวนี้ลูกเอ้ย
โอ้
ยันต่อกันเด้
อืมๆๆ
มันแม่นให้ใส่บาเดียวใส่ใส่ต่อ ยันมันบ่พอ
โดย ห้องนี่ ถ้ากั้นกั้นอ้ายสิกั้นมาประมาณใด กั้นประ ประมาณนี้บ่ มันบ่จ้อโพดบ่
ห้องนอนนะบ่
แม่น น้อยโพดบ่
นี่ฉันตั้งนี้ก่อนที่งามแล้วแล้ว
พอดีงามบ่ บ่แล้วมันก็จ้อโพดแล้วบ่
จ่อแล้ว
อ่า
<laughs>
พอดี พอดีงาม ส่ำนี้เนาะพอดีงาม
อันนี้งามอ่ะพรีงามอ่ะ
อ่ะ ส่ำนี้เนาะ
อืม
ส่ำนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดูว่านั่นมาตุตามเตยยังจะเต็มปรี เออ
หัก ถามว่า
ยามมาปลวดดีกันให้
มืด
จ้องแล้วก็ไปไหน
บางบางทำบางตะข้องอย่างไรจะได้แคบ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 
เดินไหน
บ่แล้วบ่บ่บ่ บ่บ่บ่แคบ
โอเคเนาะ
บ่บ่บ่แคบปานใด
แคบกันได้ก็เอาทำนี่กับนี่
แม่
แม่มาไหน
พอได้จะซูมคนเรา
พี่พี่พี่เอามาพี่
เออเอาไปไหน
นี่โลดนี่โลดอ่ะ
เอามาเอามาพี่ขึ้นพี่ เพราะว่ามันมันมีไม้ตัวนี้เด้
แม่น
ถ้าว่าเราสิเอาออกมาพี่มันบัดเราต้องได้ตีไม้อีกเนาะ
หมอจำนี้แล้วฟรีแล้วห้อง
อืม
อันนี้ติดกับนี่เลยเนี่ย
ตีกับตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยแน่นฟรีแน่นเลย
ไม่ตัวนี้เลย แต่มันแน่นนาน
เอาส่ำส่ำนี้ก็ได้เนาะ นี่
นั่นแหละ
อ่าส่ำกั้นหลายก็
ฟรีแน่น
แคบพี่น้องเอ้ย
แล้วทางนี้กันมานี้ทาง
แม่น กั้นหลายก็แคบ หากคำว่าสิให้งามให้งามแท้นี่แม่นมาพี่ได้งาม
เพื่อเขาจะให้ทุนครัวทางพุ่น
อืมอืม
ให้ทุนครัวทางพุ่นก็ไปทางนี้
โดย
ดีเลยนี่ ใช่นี่ให้มันแน่นเลย
โดย อ่า เพิ่นกำลังตีไม้แป้นเนาะ
อืม
คักๆๆพี่น้องเอ้ย มาบัดหน้า รูปโครงขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
มื้อนี้ ซุมเราเมือมื้อนี้ แต่ว่าทีมงานซุมเรายังอยู่อยู่
เลย
ทีมงานกำลังขึ้นมาใหม่
เลย
<laughs> ทีมงานขึ้นมามื้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางเขาบ่เตียงขึ้นมามื้อ สมเอาหลาย
แล้วแล้วใช้บรรปูหรือใช้ ยายเช็ดนั่นแหละมัน
โดย
เส้นแล้วก็ใช้ผ้าเลย
โดย
คือคือคนนี้ใช้ผ้า
อืมบ่เบิ่งมื้อใดก็เป็นหยังดอกเนาะ
เลย
งามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแทน
คักๆๆพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิพักเที่ยงบ่
แม่นแหละ
อื
นั่นแหละ
ม อดใจรอจักหน่อยเนาะถ้าแม่บ้านมันมาก่อน
รู้เลย อ่ากินนั่นแหละจางเนี่ย
เออจักว่าหิ
กินกินจบกินอะไร
หิวแฮงเด้อบ่จักบ่
กินสลีตาม
กิน
กิน
กินทะลีต่าง หิวแฮงหิวแฮงพี่น้องเอ้ยอยากกินแล้วเด้เนาะ
ลองสิ
เพราะว่าเรา
ล่างเลยเตี้ย
เราซื้อหมักถั่วมา
เลย
กินได้อยู่บ่ตำหมักถั่ว
ไหน
โดยยันว่าผิดคลำเด้ ยันว่าคลำผิดเครื่องผิดของเพิ่นเด้เนาะ
อ๋อ ไม่ได้กำลังเด้อ
ทางนี้เครื่องของยังหลายครับ <laughs> อ่า เป็นนำกันสี่คนมื้อนี้โอ้พอดีเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อากาศสดชื่นสดใสพี่น้องเอ้ย
ได้ได้
แบบลมบ่อยๆเลยบัดนี้บ่ร้อนอ้าวบัดนี้
โอ้มาได้
ยังสีลบนี่เนี่ย สามพันหก
อืม
สมมติสามพันแปด
ลบอันนี้หน่อยบ่ อันนี้น่ะมันมันบ่มีบ่ลบบ่ได้ใส่
สามพันหก
มันบ่มี
อ่า
หมดเลยมันมันบ่พอ
น้อยเดียวเนาะ <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยว
สามพันหกกันสองอัน
บ่ยากหรอกมันน้อยเดียวหนึ่ง
สองหลังคาเนี่ยสองสามพันหก
อืม
ฮะ
สามหลังคาสองหลังคาเนี่ยสามพันหก
อืม
ไม่แปดทำนี่ไม่แปด
โดยเพื่อนนี่กว้างเท่าไหร่นะแปดคูณหกบ่
บ่
หกคูณ ห้า
ห้าคูณเจ็ด
ห้าห้า
คูณห้าเจ็ด
ห้าคูณเจ็ดบ่
โดย
อ๋อ พอดีงามอยู่เนาะ
อืมพอดี
พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
อ่าพอดี
พอดี
แบบงบเรามันบ่บานบ่ปานปลายเนาะ
อืม
ใหญ่หลายก็ บานปลายไปพี่น้องเอ้ยเรือนชานเนาะ
อืม
อืม พอดีงามแหละส่ำนี้ เอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ารอจักหน่อยพี่น้องเอ้ยรอทางน้องนางเพิ่นมาก่อนเนาะ
โดย
หาข้าวหาน้ำให้ช่างเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย <laughs>
จากไหนล่ะ
เตะลงจับก็ได้
เอาลงไป
อ้าวพี่น้องเอ้ยไปอ้ายลงหากินข้าวกินน้ำบัดนี้เนาะ
มันจับ
เดี๋ยวฉันขึ้นมาลุยงานต่อเอาเหือเอาแฮงก่อน
โดยโดย
อ่า เอาเหือเอาแฮงฉันมากินข้าวเอ้ยฉันขึ้นมาเฮ็ดต่อลุยงานต่อ ไปพี่น้องเอ้ย อ่า กินอยู่ไสเด้เนาะ
Nào nhau
ใจอี
Chào nhộp rồi.
ใจอีป่วย
มีหยังกันนะ ไปไปนั่งกันเนาะ สิ ไปไอ้ไปพุ่นละมันมันมัน มันกว้างเนี่ยสบายดีเลยน้องคนงามเฮาคือเก่า
โดยสบายดี
ไปน้องอันเดี๋ยวไอ้เอาอันเดี๋ยวกับข้าวกับน้ำเอาถ้วยเอาบวง อันมีโคกบ่อันอยู่เพื่อนอันน้องบุญเพิ่น
มี
เดี๋ยวสิตำปัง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 น้องจับกล้องให้อ้ายเด้อ
โดย
แหมมึงเห็นได้ยินข่าวว่าน้องนางจับกล้องแล้ววิวขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปถ่ายอยู่พุ่นก็ได้หาถ้วยหาบ่วงก็ได้ สบายดีเด้อ
โอ้ย สบายดี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อ่ากินแล้วตอนเช้า
ตอนเที่ยงดิ
ตอนเที่ยงยังอยู่
กินนำกันบ่
อ๋อบ่เป็นหยังเนาะเอายาวให้ช่างกินก็ได้
เอ้ากินนำกันคิดคลิปก่อนดีกว่า
เออซื้อมันสิพอกันกินอยู่บ่ล่ะ
บ่พอกะเออเนาะ
เห็นว่า ให้ช่างมันกินรถบ่เป็นหยังดอกเนาะให้น้องนางแล้วพากิน
โดย แหน่เข้าไปร่วมงานจับกล้องจับกล้องให้ดีกว่าบ่กินกันเนาะ
อ๋อโดยไปไปเดี๋ยวจักหน่อยตามไปตามหลัง
โดยไปซะเนาะ
โดย
จักสิอิ่มบ่อิ่มแล้วบ่บุญเด้อ
อืม
เนาะเฮาบ่ได้กินเพื่ออิ่มแล้ววะ
พอได้ กินพอมันเป็นมารยาทเพิ่นนี่แหล้ว
แม่นใช่ลุงเจ้าน่ะ
ลุงข่อยยัง
บ่บุญ
ตัดคลิปอยู่
ไปแม่ เข้านั่งกัน เนาะ อ่า เอาครกเอาสากลงมา
ตำบ่
ตำ ฮอดฮอดฮอดพี่น้องเอ้ย มีบ่มีบ่หมอแหกแต่กระโปะหก ไปได้ครกมาแอ้เลย อ่ามาบุญขึ้นมาเนาะน้องคนสิลงมาเอ้ยน้องคนสิลงมาติน้องคนสิขึ้นมา
ฮะ
เนาะ อ่า บังเหยียดกลับเด้อ
เฮ็ดกับข้าวบ่ตำบักถั่วบ่
เลย มาทั่วนี่ต้องไปนั่งให้เลยน้องล่ะ นั่งเลย หรือว่าน้องให้น้องนั่งต่ำบ่
บ่เป็น
ต่ำบ่บิน เอ้ย
โอ้ยปานนั้นอยากได้ผัว
เออ
โอ้ยเพิ่นนั่นนะ ว่าแต่อยากได้ผัว
ไปน้องอยากเล่นลูกเล่นผัว
เออ
ตามบ่ฮู้ตามอันนี้ก็บ่เป็นเนาะ
ใช้เฮือนสะบุญบ่นี่
เป็นสบุญนั่นเพิ่นกว้างขวางเนาะ
เออแน่นหนาอยู่เนาะ
กว้างอยู่เลยพี่น้องเนาะ
โดย
จะมาแต่ไสกิน
มาแต่ซื้อวงกบให้น้องนางไปเลือกบานประตู
อ๋อเพิ่นเลือกด้วยตนเองเลย
ด้วยตัวเองเลย แม่น
ถึกอกถึกใจเพิ่นอยู่บ่
ไปฮอดเพิ่นก็ตามใจดีฮู้นั่นนี่ก็บ่ไปดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปฮอดก็ตามใจ
ตามใจเพิ่นอีก
เพิ่นว่าเอาเอาตัวใดน้องนางเลือกเบิ่งตามใจ
แล้วเราตามใจเฮา
แม่น ก็ได้คิดว่าโอ้ยให้น้องนางไปเลือก
อัน อันน้องก็บ่ฮู้
เออ
อันอันน้องก็บ่ฮู้ น้อง
เพิ่นเป็นคนง่ายๆนะน้องนางพี่น้องเนาะ
แม่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เป็นนะพี่น้องเพิ่นบ่จักเนาะ
ความในใจมาบุญก็แต่ว่าให้น้องเพิ่นไปเลือกเองก็คือสิคักกว่าเนาะ
บัดนี้นั่นก็พอดีแหละเนาะบ่บุญ เฮาอันเอางานมามอบให้น้องเพิ่นไว้แล้วก็
เลย
ที่เหลือก็มีแต่ทางทีมงานเฮาสิขึ้นมาอัปเดตให้เบิ่งบัดนี้
อืมมื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อ
ทางบ่เตียงขึ้นมาก็ยังว่าโอ้ยคือไปบ่พร้อมบ่เพรียงกันนะเด้ว่าทีมงานก็เลยเนาะ
เอาบ่เป็นหยังเนาะสลับปรับเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยเพื่ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
อ่า สลับปรับเปลี่ยนกัน แม่นแม่น
เนาะ
ข้อยก็อยากอยู่ต่ออยู่แต่มันลูกเมีย
อ่า แม่นแม่น
ยังน้อยเมื่อยขี้บาปมีเมีย
แม่น
เอ่อ ลูกข่อยมันเริ่มแบบนี้อะนะเนาะเป็นก็เป็นธรรมชาติของเด็กน้อยแหละพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น เลยยังอ่อนเด้อะ
โดย
ขอบคุญกับฟ้าเมื่ออยู่มื้อนี้ก็ทางลูกก็บ่สบายทั้งสองสองคนเลย
โดยไป
อืม
ลงตามมีรุ่มบ่ได้
อืมขึ้นมาเพื่อ
พี่น้องเอ้ย ทักช้าแล้วบ่ยาวนี่เฮ็ดอีก น้องเพิ่นเมื่อย
อืม
โอ้ตตตตตต
โอ้เอาไปแล้วช่างบ่ได้กินบัดนี้ดอก
ช่างเกิดเป็นบ่ได้กินเนาะ เรียกว่ารักสิให้อยู่จักคำว่าบ่ได้กินนี่บ่
เออกิน
เอาบ่สิฆ่าเจ้าพู้นแล้วเราบ่ได้กิน
เอากินคือกัน
ความหิวข้าวของคนบ่ได้จงภายได้เนาะช่าง
เอามาน้องพกมา เอาพกมาพี่
ก
พกกับิสากเอามาพี่
นย่างก็กินข้าวย่างก็กิน
ใช้ตำบักถั่วบ่
หมากย่างก็กิน
อืม
เอามาพี่หล่านะ
บ่เป็นย่างนอกลูกเอ้ย
โดย อย่าให้อ้ายเด้อ เอาพกไม่อ้ายอ้ายสิตำเองเดี๋ยวว่าน้องสิตำบ่
ไม่เป็น
บ่เป็นบ่
อืม
ฮะ
มาขึ้นมา
น้องเอ้ย
แล้วเจจูมาไม่
ยามที่จะมาตลาด
ป๋าได้กินได้กินฝีมือเฮาได้มื้อนี้สร้างเอ้ย
แน่ใจอยู่บ่ให้บ่ยาวตำให้กิน
ฮะ
แน่ใจอยู่บ่
โอ
ใจแล้ว
โอ้ดีดีใจเมื่อเท่านั้นแหละ
้บ่เป็นหยังหรอก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตามโลด
ดีคือกัน
อันอันเอาตำเหิน
โอ้เราใส่พริกสิกินได้บ่
มันบ่
เรียน
ถามมันก่อนมันกินเผ็ดอยู่บ่ยาว
เอา
มันเป็นลำไส้กระเพาะคือข่อยบ่จัก
กินกินกิน
มักแค่นั้นแหละ
ฮะ
ห่าน
เห็นบ่เขาก็อยู่เสี่ยวได้หรอเป็นเสี่ยวกันเหรอ
เสียบ่
เราเจ็บเสี่ยวข่อยเลย
อ๋อ
มันอยู่ทำกัน
ห่วยเป็นเสียวกับสามก็ดีเท่านั้นแล้ว
แม่น
มื้อหน้ามื้อหน้านี่เฮ็ดเฮือนมาฮอดสิบล้านซ้ำ ห้าล้านก็ได้เชียวเขาว่า
เออเออไอ้เฮ็ดไอ้ชื่อ ไอ้ชื่อพี่น้องเลย
เอามื้อนี้มาสี่สี่คนเนาะ
หยอกกัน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 
สี่คนคือเก่าบ่
เป็นพี่น้องกัน
อืม
คน อีกคนคือเก่า
เออ
เนาะ
เนี่ยพอกินที่เช้านี่มาบ่มัดเจ็บนึงก็บ่มัดคนเฒ่าแล้วนะ
อื ม
แม้แต่ก็ให้เวียกหนักบ่พา
อืม
ใส่ขบข่อยบัดไอ้ที่สากข่อยไปใส่ก่อน
กินข้าวก็ยังบ่หมด
นางเอ้ย
กินห่านเช้านี่ก็กินห่าน
สากไม่อ้ายแน่
กินห่านกิน
สากอีหยัง เสกเจ้าของเฮือนถามเจ้าของเฮือนเนาะ
สาขี้อ่ะ
ทำมา
สากอยู่ใช่
เห็นบ่เห็นมานั่ง
แต่ก็ลอกมาอะไร
น่าชักหมดแล้ว
สากเบิด
สากเบิด
เออ
ว่าประชาบ่หมดล่ะ
สากหมดสากหมด
หมด
โอ้สากกับบ่มีบาดนี่
นั่น
ตาย
ไปใช้หมดแล้วชัก
ตาย
สากหมดแนวกินแล้ว
เอาดิลงมาดิขอบคุณ
เออ
ทางมันครบคอยบ่ดิ
สากมันปบบ่
บ่มันยังหาบ่ทั่ว
ตามกูมูอยู่ดิ นี่ได้ชาเลยเถอะมีอย่างนี้
อ่า หาสากก็บ่เห็นเนาะ
ติงมือนี่แหละเขาต้องการชา
มีบ่มีบ่
พอจังตืมใส่เนาะ
ก็มันก็ยุ่งมันเนาะ
เอาให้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 แล้วก็สมไป
จัดและจัดใหม่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ มันคือเข้ากับคนแท้ฉากก็ได้
มาเบิ่ง
อ่า
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ขึ้นขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
ย่างขึ้นได้ไม่ได้นี่
ซีซอนตำนี่ ได้บ่อยากได้ลูกได้ผัว
โอ้ยเข้าไปวะ
เออนะ
อ่ะขึ้นขึ้นน้องหน่ะขึ้นขึ้น ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงไหม มา
งานตั้ม
ตามให้เบิ่งป๊อคุกใหญ่สากน้อยๆ
เอ๊ะ
มาแล้ว
นะพอดี
นี่นี่เวลาตามนี่จับจังซี่
จากนั้นก็ตามมันมาแลก
โอ้เป็น เป็น
จับจับมาเบิ้งหนึ่งนะครับนอน
แล้ว
นี่นี่อยู่อันนั้นอ๋อ
เอาจะไปทาเด้อจะไหม
เป็นว่าบุญ
ไม่สิบ่เบิ่งนะสิติดตาข่อย
เออ
เป็นเจ้าอยากถามเจ้าเจ้าอันบ่มีไปถามข่อยบ่ว่าเป็นหยังเขาคือใช้การบักพริกนำ
บ่แล้วเราบ่ได้บอก
น้องอยากรู้ว่าเป็นหยังไงคือบริการบักพริกเนาะ
เหมือนเป็นดาวดาวเปาะเปาะ
อื มนะพี่น้องเอ้ย
เมื่อกำลังออกดังดาว
แล้วก็ ตอนนี้หมักทั่วปะ
นี่
ทั่วก็เหี่ยวเฮ้ย
ภรรยาเฮากับมานำ
มาแล้ว
เออมาเด้อ มาเบิ่งข่อยตำหมักทั่ว บ่เดินกินข้าวเด้อ เอาพี่น้องบ่เล่นเด้อเด้อกินน้ำกันเนี่ยเนาะ
บ่เอามือเลยบิดน่ะ
พี่อาโจมันเต้ที่สอง
เอายังซะ
เพิ่นบางที
มันเข้มแล้วเนาะ
บ่เอาผ้า
บ่ต้องใส่
อาโจ
บิดเลยนี่เนาะ
คนเฮามันก็อยู่กับมือกับแข้งแหละเฮ็ดเนาะ
แม่
อ่าน
อาโจเจอ
กินบ่
เนาะ
อามิดอามิดมาให้
บ่บ่
เออ
โจเจ้ากี่
อืม
โอ้ย
นางนาง
เด้อเด้อ
โอเคนะป่า
โอ้ย
มันสิแดกตอนไหนเนี่ย
มันยาวแท้บ่ยาว ฮู้บ่กินทำดอกข่อย บ่คักแล้ว
มันสิแดกตอนไหนเนาะ มันสิเป็นตาแดกอยู่บ่นี่พอบุญ
แดกได้มันเป็นยัง
นะ
น้องนางบ่ได้เคยเฮ็ดกินบ่จ้ะ
เคยอยู่
แต่ว่าตำเป็นอย่ามองถั่วนี่
คือ
โดย
เออแต่ว่าบ่ตำเนาะ
เอาละแกตามเป็นเลย
เอาไอ้ปรุง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไอ้ปรุงให้ก็ได้
สิคืออยู่บ่ เออน่ะโอ้ระดับน้องนางบ่เป็นก็
อ่า
บ่ได้แน่นาหันบนคกอยู่หัน
ยามันครบ
บ่ต้องแนมหน้าให้เด้อ
นอนมันตกอยู่
คือยาวทำไม
คือบ่
ตอนแน่
เอาเอาพี่น้องเลย
สุดๆนะ
คือเอาปรุงใส่กัน บ่แซ่บกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บโลดแหล้วเฮ้ยไปตัว
บ่แล้ว
บ่แสบปฏิรุ่นเดโน
เออ มันก็ต้องมีติมีเตือนกันนั่นแหละเนาะผิดพลาดประการใดก็ได้
บ่บ่บ่
บ่ผิดพลาดกันก็บ่บอกก็บ่แซ่บอยู่หั่นแหล้ว
ไป
มันแซ่บล้างมือบ่พอ
หลายมือก็
เจอไอ้หมอม
บ่แซ่บบ่
มีหยังแหน่จะซื้อมาน่ะบ่ยาว
ยอนอุ ยอดดาวเต้า
เด้
ปลาบ่
พอแล้ว
ปลาเด้
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาไปว่าสิต้มไก่เพิ่นกินจนเสียเวลา
อืม
กินปลากินน้อยเดียว
ใส่เลยใส่เลยประเดี๋ยว
น้อยเดียว
เฮ้ย
เอ้ยพอแล้วนะ
ป้าตำมะเพ็ดกลางบ่ได้ออกเลย
ถามได้บ่เนี่ย
ถามแล้วแหละ
อันนี้เนี่ยเป็นยังไงคือบ่ใส่
อืม กลางก็บ่ได้ออกเลย
โอ้โห
โอ้มันบ่เข้ม
เฮ้ย
รับรองกินบ่ได้ดอกเอาดีๆได้เฮ็ด เฮ็ดของกินนี่เพิ่นกินก็เฮ็ดกินดีๆได้ สร้างเฮ็ดเวียกบ่ได้นี่โทษเจ้าได้ <laughs>
ถูกเอายาวแล้ว
โทษบ่ยาวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮาต้องพึ่งพาอาศัยสร้างในช่วงนี้น่ะ
และก้าวตาม
แม่น
อ่าเฮาต้องหาแนวกินแซ่บๆให้เพิ่น บำรุงหลายๆ
ยังยัง ยังบ่ทันได้กินกับน้ำลายคอยเขาเอิดออกก่อนแหละ
ฮะ
อยากแซ่บจะบ่แซ่บเลยจะน้ำลายออกก่อน
เอาแซ่บก่อน
จะเบิกคักแล้วนี่
สุ่มเลยนี่ฮะนะ
เจ้าฮู้บ่ว่าข้อยลืมหยังข้อยลืมหยัง ข้อยบ่ได้ใส่กระเทียม
อืม
ลืมคิดเลย
แซ่บบ่แซ่บก็เจ้าของเฮ็ดเองเด้อ
มีจาคือจะอาชีพ มีจาก็คือเป็นตัวอันที่
มันบ่สมบ่
สองหน่วย
บ่บ่
สองหน่วยเลย
จะเฮ็ดให้สร้างกินหรือเฮ็ดให้เจ้ากิน
เป็นจั่งใด
ให้สร้างชิมแหน่ว่าเจ้าก็เนาะ มันก็ถือแต่ปากเจ้าจะกินผู้เดียวแล้ว
ยกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป๊ะแต่เฮิมเนี่ย
เอามาเอา
ดูนะเบียครึก
เออ นั่น
เอามาถ้วยนะ
สวยไหม เบิ่งซิมอีกก่อน
<laughs>
อืม อร่อย
<laughs> สร้างเพิ่นหัวควร
แข่งแล้วหัวกินได้หัวพี่น้องเลย บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
แมน
เอาใหม่จะมาแล้วบ่บ่เจ้า
ไป
ตัวเดียวว่ากี่กว่าเอ้ย
สองตัวเนาะเฮ้พ่อแม่พี่น้องเลยพอดีไม้ตอกมาแล้วเนาะอ่า
อืม
ให้เฮ็ดให้สร้างกินก่อนแล้วก็น้องนางก็
เชื่อสร้างก่อนบ่เป็นหยังน้องนาง
เออแต่งให้สร้างกินก่อนไป
ให้สร้างคนกินก็ได้เนาะ
ด้วย
อืม
ได้เพราะว่า
ครับมาครับต่อเพิ่น
ทำไมครับตอกงานเข้ามา อันประเด็กเพิ่นว่าก็เอามาตามเพื่อนเฮาก็ได้
อือ
อ่าพี่น้องเอ้ย
ของอายหมดเลยบ่นี่บ่
แม่นของอ้ายเลยขึ้นมา กินปลาพี่น้องเลยเนาะ
เลย
อ่าเดี๋ยวสิไปรับไม้รับตอกเพิ่น
ปลาเชข้างแน่
หาข้าวหาน้ำให้กินอิ่มอยู่เนาะอันนี้
โอ้ย
จักสิให้น้องนางหาให้หรือว่าให้บ่ยาวหาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ยาวแล้วหาให้เนาะน้องนางก็มีแต่แกงหน่อไม้ใส่ผักกาดนะ
ได้
อาบน้ำแล้ว
เอาตั้งให้เพิ่นกินไปหับไม้หับตอกไม้เพิ่นมาแล้ว
เอา บ่อยาก เลย
ผู้เพิ่นเอาลงระบาดนี่ไปไป
ไปไปไปเดี๋ยวแป๊บนึง
หากินข้าวเด้อช่างเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บ่ได้กินน้ำบ่
เออ
แป๊บนึงบาทนะ
เอาชิมชิมชิม
ขอบใจขอบใจจ้ะ
ลองไปนั่น
ซีมมึงดู
บอกกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
อืม
โอเค
โอเคมายักเข้ามายักเข้ามาบาดนี้เนาะ
แอะ
เอาโอเค
อ่า
อืม
โดย
ชิมมึงด้วยจ้ะ
เย็นเอามากินกัน
อ่าเชิญพอเชิญพอเชิญเชิญ
ไปจะไปไปไปเนาะ
นี่จะเราเยอะ
มันจะไปเที่ยวอะไร
เยอะเยอะเนี่ยเราเยอะ
มามาจะน้อยเออ
อืม ไปจะเลยจะเลย
เรานะ
เอาน้องหล่ามากินข้าวกินน้ำไปเดี๋ยวพาพาน้องนางไปเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเลยเพราะว่า อ่าเวียกนี้จบกันเป็นเมื่อละบัดนี้
น่าจะ
ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องหาข้าวหาน้ำให้ทางสร้างเพิ่นกิน ไปขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุสุสู่คนนะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปของหมอยาวคือเก่าคือเลิฟเนาะบ่บ่ถือบ่ต้องบ่จบบ่งานไม่ได้ก็กราบขอโทษและขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำซ้ำพี่น้องกันเนาะ